เรามาถึงทะเลปิกนิกเราแล้ว สีทะเลสวยมาก สีทอง สวยมาก มีความสุขนะคะที่ได้มาเที่ยวทะเล ว้าว เราได้ที่ปิกนิกแล้ว หาเก็บหอยด้วย ช่วงนี้น้ำลดนะคะ น้ำลด เราไปเดินดูก่อนว่ามีหอยไหม สาหร่ายทะเล ว้าว สวยมาก ไหม หอยมีไหม หอยทะเล วิวสวยมาก ข้างๆ ก็เป็นภูเขาหมดนะคะ ภูเขา
En minut. ปัง ปัง
เดี๋ยวจะเดินลงไปดูหอยทะเลนะ
นักเลงแถวนี้ไม่กล้าเหยียบเราเนี่ย
มาปิกนิกหาเก็บผัก เดินไปดูหอย มีหอยไหม สวยมากๆ เลย มีลม ได้ยินเสียงลมไหม ไกลนะคะ มาจากบ้านประมาณ ไปกลับก็ 200 กว่ากิโลนะ ฝั่งนี้ก็เป็นภูเขา ทางนี้ก็มีบ้านพักตากอากาศนะคะ แต่ไม่ค่อยเยอะ จะอยู่ฝั่งนู้น นู้นเห็นไหม ไกลๆ นู่นเยอะ แก๊งมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว น้อย Take me to the moon, I love to be. <laughs> You are my sunshine. You are my sunshine. ว้าว ผักฟันสิงโตเยอะมากนะทุกคน เต็มทะเลเลย เดี๋ยวจะเก็บผักฟันสิงโตไปลวก You cut and make new video. เห็นไหม <laughs> ผักฟันสิงโต เก็บไปลวก ขมขม ขมขมๆ เหมือนผักขี้เหล็กมากนะ จากทะเล กำลังโตอ้อๆ เลย เอามีดตัดเอา เนี่ย อู้ เอ๊ะ อุ้ย ใหม่ๆ น้ำนมอ้อๆ เอาไปลวก เนี่ย โอ้ สวยมาก ผักฟันสิงโต ติดทะเล <laughs> เจ๊กำลังขึ้นใหม่ๆ โอ้ลวกอร่อยนะนี่ ขมขม <laughs> ดูเห็ดทะเลก็มี
ได้ผักฟันสิงโตแล้วเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ
กำลังจะลงเขา
ขับรถลงภูเขา ถนนก็แคบๆนะคะ ถนนแคบๆเหมือน ถนนรถม้าเลย